สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีอีเวนต์แจ็คพอตมานะครับ แต่ว่ามีปัญหานะครับสำหรับเครื่องสองเครื่องของผมนะครับ ก็ตอนนี้ต้องลองลบ ผมก็ลองลบนะครับ คือเพื่อนหายนะครับผม เพื่อนหายหมดเลย เกือบหมดนะครับ แล้วก็ส่งใบ cover ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็เข้ารับของขวัญก็ไม่ได้นะครับ เออก็ลองลบข้อมูลเกมนะครับ อันนี้รอบที่สามแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะลาจากจากเกมเศรษฐีแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับผมนะ มา ก็ใจของผมเนี่ยใจจริงๆแล้วก็อยากเล่นนะครับเกมเนี้ย แต่ว่ามันเปิดอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ถือว่าเปิดได้น้อยมากนะครับ แล้วก็ อืม แล้วมันก็มักจะมีปัญหาแบบเนี้ย ใจผมก็รออีเวนต์แจ็คพอตมาตลอดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดลบข้อมูลแล้วลงข้อมูลแล้วอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้นะครับ แล้วเป็นอีกก็คงแบบ เอ่อ เปิดแจ็คพอตแล้วก็ลาจากกันเลยนะครับผม เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือตอนนี้ผมเริ่มโมโหนะครับ <laughs> บอกตามตรงเลยจริงๆ โมโหเกมกากแบบนี้นะครับ ไม่เกรงใจนะครับ ถ้าคุณทำเกมได้ปัญญาอ่อนติงต้องอย่างนี้นะครับผม <coughs> มา มาดูกัน เพื่อน เพื่อนนะครับเนี่ยหายหมดเลยนะครับผม เหลืออยู่ เหลืออยู่แค่นี้นะครับ รับของขวัญก็ไม่ได้นะครับผม จิ้ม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 นะครับ ด้วยความโมโหนะครับ อิสัตว์นะครับ เราก็มาเปิด มา เปิดกันเลยดีกว่านะครับ ช่างหัวแม่งแล้วนะครับผม ไป มาดูกัน มันจะเป็นไงนะครับ โอเค หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นนี้แล้วครับผม ตั๋วของขวัญห้าหมื่นทองนะครับ ตั๋วสุ่ม A บวกนะครับผม A บวกอีกแล้วครับ เพชรสิบนะครับผม ตั๋วหนึ่งหมื่นนะครับ เครื่องราง A นะครับผม ลูกบาศก์ลาย เอ่อ ตั๋วสุ่มจี้นะครับ A เมื่อกี้ ตั๋วสุ่มจี้ A นะครับ ตั๋วของขวัญห้าหมื่นนะครับผม ชุดการ์ดพรีเมียมบวกหนึ่งนะครับ รับของขวัญไม่ได้ แล้วมึงให้กูเปิดทำเหี้ยอะไรวะ อีสัตว์ นะ <coughs> โมโหนะครับผม คลิปนี้ก็ขอหน่อยเถอะนะ อ่ะ เมื่อกี้มีอีเวนต์เชิญเพื่อนอะไรอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ มา เชิญแม่งให้หมดเลยนะครับผม ใครที่ไม่ได้เล่นก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะมันมีพวก ฟรีๆมานะครับ พวก ไอ ดี ผีนะครับผม ผมก็ แอดมาเก็บไว้ ก็ไม่รู้จะเปิดไปทำไมนะครับ เปิดแล้วรับของขวัญไม่ได้นะครับ อีสัตว์ โมโหเป็นอย่างยิ่งนะครับผม เปิดไปงั้นแหละครับ เปิดแม่งให้หมดเลยนะ เท่าไหร่แล้ววะ หกสิบห้านะครับ อ่ะสามสิบคน โอเค จบข่าว โอเค มาต่อตรงกลาง เพชรสิบนะครับผม อุ้ย เปิดด้วยเพชรเลยเหรอวะเนี่ย เอาใหม่ จับแจ็คพอตนะครับ ตั๋วสุ่ม A นะครับผม จี เอ นี่มันอีเวนต์แจ็คพอตแน่ปะเนี่ย ตั๋วสุ่ม A บวกนะครับผม เดี๋ยว ดูหน่อย เทสแพ็กกาจแจ็คพอต festival มันก็ใช่นะ ไอ้นั่นมันอยู่ตรงไหนวะในอีเวนต์น่ะ อุ้ย นะ อ่า อันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าแจ็คพอต festival กลับมาแล้วนะครับผม <coughs> ก็เรามาดูกันว่าได้อะไรบ้าง มันก็ดูไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะมันเข้าไปกดรับไม่ได้นะครับผม <laughs> เปิดทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผม อ่า ตัวสุ่ม A บวกนะครับ ขวาบ้างเพชรสามสิบนะครับผม ตรงกลางบ้างชุดการ์ดพรีเมียมห้านะครับ ทองหนึ่งหมื่น ทองเจ็ดพัน ตั๋วห้าหมื่นทอง ชุดการ์ดพรีเมียมบวกหนึ่ง ชุดประกันการ์ด A นะครับ การ์ด A เพชรสามสิบ ชุดประกันการ์ด A ตั๋วสุ่ม จี้ A บวก โอเค รับไม่ได้นะครับผม ไปไปด้วยเพชรแล้วกัน นะครับ อืม เห็นคนอื่นเขาขายคืนกันได้นี่ก็อิจฉานะครับผม เปิด ยังไม่มีอะไร work ๆเลยนะครับ ทองหนึ่งหมื่น ขวาบ้าง ชุดการ์ดบวกห้านะครับ เพชรสิบนะครับผม มาตรงกลาง ลูกบาศก์ทองนะครับ ด้านขวาบ้าง ตั๋ว จี เอ นะครับ <coughs> ร้อยเพชรครับ ตั๋วร้อยเพชร มาตรงกลาง ตั๋วร้อยเพชรอีกแล้วครับ ตรงกลางบ้าง ชุดการ์ดพรีเมียมห้านะครับ ตั๋วทองหนึ่งแสนนะครับ ลูกบาศก์เพชรนะครับผมไปทางซ้ายบ้าง ตั๋ว จี เอ บวกนะครับ ตรงกลาง จี เอ บวกนะครับ ทองหนึ่งหมื่นนะครับผม ชุดการ์ดบวกห้านะครับ ชุดการ์ดบวกห้านะครับผม ทอง เจ็ดพัน นะครับ ตั๋ว A นะครับ ตั๋ว จี เอ ทอง สองพัน ตั๋ว จี เอ อีกแล้วครับผม ตั๋ว ห้าหมื่น <coughs> ทอง หนึ่งหมื่น นะครับ ชุดการ์ด A ห้า ไอชุดการ์ดพรีเมียมห้านะครับ แล้วก็เพชรอีกห้า ชุดรับประกัน A บวกนะครับ ตั๋วสุ่ม A จี เอ นะครับ ทอง หนึ่งหมื่น ชุดรับประกันคลาส A นะครับผม เพชร ยี่สิบ ตั๋วสุ่มเครื่องรางคลาส S นะครับ ทอง สามพัน ทอง หนึ่งหมื่น ชุดการ์ดพรีเมียมห้า เพชรห้า ทอง หนึ่งหมื่น เพชรสิบนะครับ ตั๋วห้าสิบเพชรนะครับ เพชรสิบ ตั๋ว จี เอ นะครับ ทอง หนึ่งหมื่น ชุดการ์ดพรีเมียม สามสิบ ชุดรับประกัน A บวก เพชร สามสิบ ทอง เจ็ดพัน ชุดรับประกันคลาส S ทอง สองพัน <coughs> ทอง สามพัน ทอง สามพัน เหี้ยทุเรศ ทอง หนึ่งหมื่น นะครับผม <coughs> ตั๋วของขวัญ สามหมื่น ทอง ชุดการ์ดพรีเมียมบวกห้า ตั๋วของขวัญ ห้าหมื่น ทอง เพชรสิบ <laughs> ทอง สามพัน ตั๋ว สามหมื่น ทอง โห หนึ่งหมื่น เพชร อยู่ด้านซ้ายนะครับผม หลอกนะ <laughs> ได้ทอง หนึ่งหมื่น นะครับผม ชุดประกันคลาส A นะครับ ชุดประกันคลาส A อีกแล้ว อ่า รับประกันคลาส A บวกนะครับ ทอง หนึ่งหมื่น นะครับ ทอง สองพัน นะครับ <laughs> ชุดการ์ดพรีเมียมบวก สามสิบ นะครับผม ชุดประกันคลาส A ชุดประกันคลาส A หลอกหลอกหลอก อืม ซ้าย เอาซ้ายบ้าง เอาซ้าย หลอกนะ ขวานะครับผม <laughs> ของขวัญ ห้าหมื่น ทอง ชุดประกันคลาส A เอาตรงกลาง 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 อ่ะ หมดนะครับผม อ่า รับไม่ได้นะครับ โอเค ก็ส่ง cover ก็ไม่ได้นะครับ อ่ะไอ้นี่ยังได้เว้ยส่งได้ไหมเนี่ย <laughs> ส่งไม่ได้นะครับ ถือว่าเฮี้ยมากนะครับอีเวนต์นี้นะครับผม ก็โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ดูกันอย่างนี้ดีกว่านะ <coughs> มา อันนี้จะบอกว่าเป็นที่เครื่องผมก็ไม่น่าจะใช่นะครับผม Galaxy เอส หก นะครับ ถ้าไม่รองรับก็มึงก็ไม่ต้องไปรองรับเครื่องไหนแล้วนะครับผม แอปพลิเคชันนะครับ เกมเศรษฐีนะครับผม ใครที่เคยดู Channel เอส เอส ซี เอส เอส ซี ซี ที วี นั่นแหละนะ ก็เขาเห็นแล้วนะครับว่าเขาเปิดลูกบาศก์ ลูกบาศก์โบราณนะครับร้อยร้อยอันแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีกคลิปนึงเขาก็เปิดอีกนะครับกว่าจะได้ตัวเก้าชั่วโมงมาสุดท้ายก็ได้เงินนะครับแต่เขาก็ทำเหมือนกับที่ผมกำลังจะทำนี่นะครับผม ไป ลาจากกันนะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับ เกมนี้นะครับผม นะหายไปแล้วนะครับจากหน้าจอ ตรงนี้ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม